สวัสดีค่ะ สื่อวิทย์กับครูนุ้ย วันนี้จะพาไปเที่ยวแบบวิทย์นอกห้องเรียน ที่ปางไฮคอฟฟี่กันนะคะ ไปค่ะ Let's go นั่น มีกล้วยไม้ เฟิร์น หลากหลายชนิดเลยนะคะ เกาะอยู่บนต้นไม้ ซึ่งจะอยู่กันแบบภาวะอิงอาศัย คืออีกฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์ คือกล้วยไม้และก็เฟิร์นนะคะ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้แล้วก็ไม่เสียผลประโยชน์ คือต้นไม้ค่ะ น้ำเย็นและใสมากเลยนะคะ อดใจไม่ได้เลยค่ะ ที่ต้องไปเดินเล่น โอ้ สดชื่นมากๆเลย
ถ้าเพื่อนเนี่ยกันเอาแล้วผู้หญิง เราไม่ได้ไป งานอ่ะตอนนี้เปิดเนี่ยกันก็เป็น ก็ในที่ประจำวันของที่เป็นอะไรเนี่ย
<laughs> อันนี้นะคะก็คือปลาน้ำตกนะคะ ปลาที่เราพบก็คือปลาพลวง
หรือเข้า
มักจะพบ บริเวณที่น้ำไหลนะคะชอบอยู่ที่น้ำไหลเพราะว่าน้ำที่ไหลก็คือคุณภาพ ของน้ำก็ต้องดีด้วยนะคะปลาชนิดนี้ถึงจะชอบมาอยู่นะคะ นี่เราก็มาเที่ยวน้ำตกแล้วเราก็ให้อาหารปลากันค่ะ เยอะเลยนะคะ และนี่ จิงโจ้น้ำหรือแมงกะพรุนน้ำ นักสเก็ตน้ำแข็งของเรานะคะ มักอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่ม เด็กๆรู้หรือไม่ทำไมพวกมันถึงไม่จมน้ำ เนื่องจากเท้ามีสองปล้อง ขาปกคลุมด้วยขนละเอียดแน่นยากแก่การเปียกน้ำ มีน้ำหนักตัวที่เบามาก ขาของมันจึงสามารถวิ่งไปบนผิวน้ำโดยมีแรงพยุงที่เรียกว่าแรงตึงผิว แรงนี้ยึดเหนี่ยวโมเลกุลของน้ำเข้าไว้ด้วยกัน ทำให้ผิวน้ำมีลักษณะเหมือนผิวหนังที่มีความยืดหยุ่น ทำให้จิงโจ้น้ำไม่จมน้ำนั่นเองค่ะ เด็กๆมาดูลักษณะก้อนหินที่บริเวณน้ำตกนะคะ จะเห็นว่ามีลักษณะ ไม่มีเหลี่ยมๆเนาะจะเป็นลักษณะเป็นมนๆนะคะเป็นกลมๆ ตั้งแต่ก้อนใหญ่ไปยันก้อนเล็กเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก้อนใหญ่หรือก้อนเล็กก็ไม่มีเหลี่ยมแล้วนะคะเนื่องจาก โดนกระแสน้ำ พัดพานะคะก็กลิ้ง ตามลำน้ำมาทำให้มีลักษณะเป็น มนกลม ดังที่เห็นเลยนะคะ ตำบลเทพเสด็จ เป็นแหล่งเพาะปลูกกาแฟ พันธุ์อาราบิก้า ที่ดีติดอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยทีเดียวนะคะ คลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหน ไปติดตามกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฉัน หลงทางอยู่กลางป่า